สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาชมเหรียญหลวงพ่อเหนี่ยงวัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สร้างปีสองสี่หกแปดนะครับ หลวงพ่อเหนี่ยงนี่ท่านเก่งมาก ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงงัว แล้วก็ถ้าสมเด็จปุ่น สมเด็จปุ่นนี่ท่านได้เป็นสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ ท่านั้นหลวงพ่อเหนี่ยงนี่ถือว่าเป็นเกจิที่เก่งมากๆในยุคนั้นนะครับ สร้างในปีสองสี่หกแปด ลักษณะเหรียญก็คือจะเป็นเหรียญปั๊มขอบกระบอกนะครับ เหรียญปั๊มก็คือเนี่ยปั๊ม ไม่ใช่การหล่อ แล้วก็ขอบเป็นฮะ ไม่มีรอยเลื่อย ไม่มีรอยฟัน ก็คือจะมนๆอย่างเงี้ยครับนะจะมนๆวันนี้ผมมีมาสี่เหรียญ ก็คือจะเหมือนกันหมดมนนะฮะ ลักษณะขอบจะมน เห็นไหมฮะ มนหมด ขอบจะมน เห็นไหมครับ ขอบจะมน ไม่มีรอยเขี้ยวรอยฟันรอยตัดเครื่อง ขอบจะมนสี่เหรียญ เหรียญนี้เหรียญ เหรียญนี้เหรียญแชมป์ เหรียญแชมป์แล้วก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่ชี้ตำหนิ หลายๆเล่มเลย ถ่ายเอาไปชี้ตำหนิหลายๆเล่มเลย ดูยังไงอ่ะ เบื้องต้นนะครับ ดูที่ดวงตาก่อน ดวงตาท่านต้องลึก ผมจะขยายดูนะครับ ดวงตาท่านต้องลึก เห็นไหมฮะ ความลึก ลึกไปเห็นเม็ด เม็ดตาเลย แล้วก็ดูตรงนี้ครับ นี่ จุดนี้ ดูจุดนี้นะครับ จะมีเส้นคมๆเลย แทงขึ้นมาเดี๋ยวนะ จะเอียงให้ดูปุ๊บเนี่ย เห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นเส้นนี้ไหม เนี่ย เนี่ยครับ จะคมเลย คมชัดเลยครับ อีกเส้นหนึ่งจะมีเส้น เส้นตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนี้ เห็นไหม เส้นตรงนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ย เส้นตรงนี้ครับ เนี่ย เส้นตรงนี้จะ จะคมชัดเลย จะคมชัดเลยครับ เห็นไหม เนี่ย เส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ เนี่ย สองเส้น หนึ่ง หนึ่งเส้นตรงนี้ สองเส้นตรงนี้ เห็นไหม เนี่ย จะคมชัด หนังสือตั้ง ตัวหนังสือตั้ง ธรรมชาติ เห็นไหมฮะ เนี่ย ข้างหน้าเบื้องต้น ดูความคมชัด เส้นสังกติคมๆ เห็นไหมฮะ อ่า แล้วก็มาดูข้างขอบกระบอก ผ่าน หู หูต้องเป็นหูแบบนี้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นหูเชื่อม ขนาดนี้ด้วย ขนาดนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นขนาดอื่นก็เรียบร้อยครับ หรืออาจจะไม่ใช่หูเดิม ธรรมชาติ ธรรมชาติเหรียญเห็นไหม ขอบตรงนี้จะตั้ง ขอบตั้งหมดเลย ขอบตั้งมาก ตั้งมากๆนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือคมชัด เป็นแท่งๆ เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือเป็นชัด ตัวหนังสือคมชัดเป็นทั้งแท่ง แล้วก็มาดูบล็อกนี้เป็นบล็อกปอยาว บล็อกปอยาวก็ดูตรงนี้ ปอจะหางยาวนะฮะ นี่เขาเรียกบล็อกปอหางยาวนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ มาดู รอยยกขอบธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ดูเส้นแตก เดี๋ยวนะ ผมจะซูมให้ดู เห็นไหมฮะ เส้นแตกเห็นไหม เห็นไหม ตรงยันนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้ เนี่ย คือเส้นแตกธรรมชาติ เห็นไหมฮะ เห็นไหม ตรงนี้ นี่แหละครับ นี่คือ เบสิก ดูดูเบื้องต้นนะครับ พอดีว่ามันทำคลิปได้แค่ สามสี่ นาที มันก็เลย พูดยาวกว่านี้ไม่ได้ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ